ครับก็นะครับสวัสดีนะครับพี่ป้าน้าท่านสวัสดี FC ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับกลับมาเจอกันครั้งหนึ่งนะครับทางช่องเลขเด็ดแอปเปิลนะครับวันนี้ก็จะเป็น อีกหนึ่งวันนะครับที่ผมได้วิเคราะห์และก็เจาะในส่วนของเรื่องตัวเลขนะครับให้กับสมาชิกนะครับวันนี้ ซึ่งสูตรวันนี้เนี่ยนะครับจะเป็นสูตรเลขที่ทำการ คัดนะครับ เน้นๆเนี่ยนะครับให้กับสมาชิก นะครับวันนี้เป็นหวยสูตรเลข3ตัวตรงนะครับ แน่นอนนะครับเลข3ตัวตรงเนี่ยเป็นหวยที่ต้องการลุ้นรางวัลที่1ด้วยนะครับเป็นลุ้นรางวัลใหญ่อะไรก็ ใครเขาก็อยากจะได้ใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยการได้ของตัวเลขนะครับ จะต้องได้ด้วยเป็นการเอาแบบเพื่อความมั่นใจเนาะเอาง่ายๆเลยว่าหวยชุดนี้จะเป็นหวยที่ทำการคัด นะครับผมจะทำการคัดนะครับให้กับสมาชิกนะครับวันนี้ ผมจะคัดให้กับสมาชิกนะครับวันนี้เนื่องจากว่าเป็นหวยที่ แบบยังไงอะนะครับใครๆก็เห็นแล้วก็แบบอยากจะได้อะไรประมาณนี้เนาะก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ฉะนั้นวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปดูอ๋อวันนี้ <coughs> นี่ลาวเสร็จอีกแล้วนะครับใครอยากได้ลาววันนี้ด่วนเลยนะครับ หวยลาววันนี้เนี่ยนะครับใครอยากได้ลืมเลยนะครับวันนี้ผมคำนวณไปคำนวณมาก็ลืมเลยนะครับสามารถแอดเข้ามาด่วนนะครับ @AP456 แอดไลน์นะผมส่งให้ที่เดียวเลยนะครับผมจะส่งให้ที่เดียวเลยนะครับไลน์นะเพราะว่าตอนนี้ทั้งลาวไทยโอ้โหเข้าวัน พุธก็เข้าหวยลาว นะครับ เอาเราครับวันนี้เป็นหวยสูตรเลข3ตัวตรงนะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรเก่าสูตรใหม่นะครับ สูตรนี้ งวดที่1เนี่ยนะครับเห็นไหมครับเราคำนวณได้309ทีนี้ ไปดูงวดที่2นะครับ งวดที่2เราทำการปรับหลัก10หน่อยแต้มหนึ่งนะครับปรับหลัก10แต้มหนึ่งทุกคนเห็นไหมครับ แต่หลักร้อยหลักหน่วยอะไรยังเหมือนเดิมนะครับอย่างเช่น หลักร้อยเนี่ยนะครับผมใช้ตัวเลขก็คือหลักหน่วยบวกกัน2ครั้งแล้วก็บวกหลัก10ล่าง1ครั้งบวก7คงที่นะครับ9บวก9 18นะครับ18บวก8 26 26บวก7นะครับเป็น33ให้เมื่อใส่เลข3เลยนะครับ นี่ก็จะลุ้นเป็นงวดที่2เลขก็ตำแหน่งของตัวหลัก10นะครับ5บวก1เป็น6เห็นไหมครับ6บวก8 14แล้วก็บวก1คงที่เป็น15นะครับ ไปดูตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ5บวก1เป็น6เห็นไหมครับ6บวก0ได้6 6บวก9 15 15บวก8 23 23บวก9นะครับเป็น32 ก็เหมือนเดิมนะครับ เลขเราได้หางเดียวนะครับที่352นะครับฉะนั้นหวยชุดนี้นะครับเป็นงวดที่2ของเราก็ยังเป็นหวยเม็ดเดียวอยู่นะครับ3 5 2นะครับ อันนี้ก็จะเป็น2งวดติด ทีนี้นี่แหละครับงวดสุดท้ายก็คืองวดล่าสุดเราจะเข้าหรือไม่เข้าตรงนี้มันจะลุ้นกันตรงนี้แหละครับ สูตรที่เดินมาเอาละครับ4บวก2นะครับเป็น6เห็นไหมครับ6บวก7นะครับเป็น13ตำแหน่งหลัก10นะครับ5บวก9 14 14บวก4 18 18บวก1เนี่ยนะครับเป็น19เลขก็5บวก9 14นะครับ14บวก7 21 21บวก2 23 23บวก9นะครับ23บวก9เป็น32นะครับ เราก็จะเห็นได้เลยนะครับตำแหน่งตัวเลข หลักหน่วยเนี่ยนะครับ ผมจะบอกว่าหลักหน่วยกับหลัก2หลักร้อยมีปัญหาอยู่นะครับ มันเป็นเลขที่มาบ่อยมากตัวนี้ นะครับฉะนั้นเราก็จะได้หางเดียวนะครับในงวดล่าสุดของเราก็คือ392นะครับ เห็นไหมครับเป็นหวยเม็ดเดียวนะครับซึ่งในงวดล่าสุดตูดนี้ก็นำมาแบ่งปันให้กับสมาชิกฉะนั้น นะครับ ในงวดประจำที่1กรกฎาคมเนี่ยไม่มีใครรู้ใช่ไหมครับเดี๋ยว Apple จะพาทุกคนนะครับไปคำนวณดูพร้อมกันนะครับแนวทางวันนี้ ไปลุ้นและก็ดูพร้อมกันครับย้ำนะครับผมบางท่านก็ยัง คำว่าแนวทางอยู่นะเราก็ มักจะพูดเสมอถ้าเกิดว่าไอ้ประเภทที่ไม่รู้เรื่องบางทีผมก็ไม่รู้จะอธิบายเนาะ ปวดสมองเรา ฉะนั้นวันนี้นะครับ3ตัวตรงนะครับ4บวก0นะครับผมได้4 4บวก7นะครับเป็น11ครับ ใส่เลข1ครับ เลขก็หลัก10 0บวก7ได้7นะครับ7บวก4นะครับเป็น11 11บวก1นะครับเป็น12เอาแล้วนะครับ1กับ2มาแล้ว นะครับชุดนี้0บวก7ได้7นะครับ7บวก9นะครับเป็น16 16บวก2เป็น18 18บวก0ได้18 18บวก9นะครับเท่ากับ27นะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับหวยชุดนี้ Apple ให้นะครับเม็ดเดียวนะครับไปเสี่ยงดูนะครับเดี๋ยวผมจะมีอีกหนึ่งชุดเทียบให้นะครับเป็นระยะสั้นๆเนาะ เพื่อทำการเวลาเอาเวลายังเหลืออยู่นะครับ เม็ดเดียว Apple คำนวณออกมาได้นะครับ1 2 7เอาละครับ127นะครับเพิ่งจะเห็นวันนี้เลยนะครับมาใหม่ๆสดๆเลยนะครับแต่ผมมั่นใจว่า207เนี่ยน่าจะติดนะครับเอาละครับ127ที่ให้นี่คือชุดที่1นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเทียบ สูตรชุดที่2เป็นสูตรระยะสั้นนะครับ127นะครับไปเรียบร้อยแล้วฉะนั้น เนาะผมจะทำการเทียบนะครับสูตร3ตัวตรงให้อีกเหมือนเดิมนะครับ ชุด3ตัวนะครับ เลข3ตัวตรงนะครับระยะสั้นเลยหางเดียวเนาะ คำนวณกันเลยนะครับ ไปเริ่มกันเลยนะครับ2ระยะสั้นๆนะครับ251นะครับ309กับ87อันนี้คำนวณกันแบบสดๆเลยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับในตำแหน่งของ หลักร้อยนะครับผมใช้ตัวเลขก็คือ0นะครับบวก0ได้0 0บวก3นะครับได้3นะครับ ใส่เลข3ครับ แล้วก็หลัก10นะครับ8บวก7นะครับเป็น15แล้วก็หลักหน่วยนะครับ3บวก3นะครับเป็น6แล้วก็บวก6นะครับเป็น12เอาละครับ ฉะนั้นนะครับหวยชุดนี้แอดเปิลให้เม็ดเดียวเลยนะครับ สูตรใหม่ที่เรานำมาแบ่งปันก็คือ3 5 2นะครับก็ ผ่านนะครับเป็นงวดที่1นะครับเห็นไหมครับ ต่อไปเราเดินต่อเลยนะครับระยะสั้นๆเนี่ยนะครับงวดล่าสุดก็คืองวดที่2นะครับ5 5นะครับ9 3 5 2นะครับ อันนี้คือเป็นแนวทางที่ผม ได้ทำการคัดมาแล้วนะครับผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสนะครับ และก็น่าจะมีเปอร์เซ็นต์สูงที่สุดนะครับที่ทำการหาสูตรเนี่ยนะครับคัดเลือกมา เอาไว้เพื่อที่จะให้สมาชิกเป็นแนวทางนะครับ ไปดูในงวดล่าสุดของเรานะครับก็คือ16มิถุนายนนะครับ10บวก3นะครับ เป็น13แล้วแต่เลข3ทีนี้หลัก10ของเราก็คือ2บวก7นะครับ เห็นไหมครับ2บวก7เป็น9ทีนี้หลักหน่วยนะครับ3บวก3เป็น6นะครับบวก6เนี่ยนะครับเป็น12เห็นไหมครับ สูตรระยะสั้นๆที่ผมนำมาเนี่ยนะสมาชิกนะครับคิดเหมือนกันไหมว่ามันมีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับเพราะว่ามันระยะสั้นและก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสูตรมันคำนวณง่ายแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์เนาะ เห็นไหมครับเม็ดเดียวที่3 9 2เอาละเห็นไหมครับมีประโยชน์อย่างยิ่งนะครับแนวทางวันนี้3ตัวตรง2สูตรนะครับ หางเดียวเน้นๆฉะนั้นนะครับวันที่11นะเกือบไปแล้วนะครับเกือบพุธ16ไปดูครับเลขเด็ดแอปเปิลวันนี้จัดให้3ตัวตรงหางเดียวนะครับ507นะครับ392เลขก็06นะครับ มาทีนี้ นะครับ แอปเปิลจะ สรุปในส่วนของหวยสูตรวันนี้นะครับ3ตัวตรงระยะสั้นนะครับสูตรนี้8บวก3นะครับเป็น11มาแล้วครับ สูตรนี้คือสูตรที่2นะครับสูตรที่1เราลงไปแล้วนะครับ เป็น11อุ้ยหวยหลักร้อยน่าจะชนกันแล้วนะครับอย่างเงี้ย0บวก7นะครับเห็นไหมครับ ได้7นะครับเอาแล้วนะครับชนอีกแล้ว หางเดียวแน่เลยนะครับงวดนี้ แล้วก็3 3เป็น6 6บวก6เนี่ยนะครับเป็น12เอาล่ะคุ้มค่ามากงวดนี้นะครับใครดูคลิปนี้อยู่นะครับเอาล่ะเดี๋ยวผมจะฟาดให้ดูนะครับ เป็นแนวทางวันนี้ที่จะบอกว่าเป็น หวยที่คุ้มมากนะครับ ถามว่าทำไมถึงคุ้มเดี๋ยวทุกคนนะครับบางอันอาจจะดูแบบไม่จบดูไปถึงตอนท้ายเลยอย่างเงี้ยไม่ได้ดูต้นคลิปนะครับ1 7 2เอาละทีนี้ คงจะดีใจกันแล้วใช่ไหมครับสำหรับคนที่ดูจนจบจากต้นคลิปมาท้ายคลิปนะครับก็จะเข้าใจไปดูครับ นี่คือเลขนะครับชุดที่1นะครับเห็นไหมครับ เรา นะครับจะได้ ในส่วนของเรื่องตัวเลขเนี่ยนะครับ1 7 2ต่อไปนะครับผมก็จะลงให้นะครับชุดนี้เป็นชุดที่1นะครับเห็นไหมครับ เราคำนวณออกมาแล้วนะครับคนละสูตรเนาะแต่ว่า นะครับตัวเลขเนี่ยนะครับมันไม่มีอะไรที่จะบังเอิญได้หรอกผมว่า นะไม่มีอะไรที่จะบังเอิญได้นะครับโดยเฉพาะตัวเลขนี้เห็นไหมครับ เราวิเคราะห์เจาะกันไปเนี่ยคำนวณกันไปเนี่ยมันคนละสูตร แต่ มันใช่เลยครับผมก็ยังมองอยู่งงๆใช่ไหมครับ นี่คือแนวทางในส่วนของตัวเลขชุดที่ผมทำการเทียบชนให้ สำหรับวันนี้2สูตรนะครับก็คือสูตรหวย3ตัวตรงนะครับถ้าเกิดว่ารวมๆแล้วเนี่ยผมก็จะเขียนไว้ตรงนี้นะครับ ให้สมาชิกเนี่ยนะครับหาล็อตไว้นะครับ เอาละคำว่าหาลอตเตอรี่เนี่ยนะครับ ไปเลยครับบางท่านอาจจะงงผมเดี๋ยวให้2สูตรนะครับหาลอตเตอรี่ไว้ที่1นะครับ2 7หรือ1 7 2นี้นะครับ ถ้าเจอตามป้ายตำแหน่งก็หยิบนะครับขึ้นมาได้เลยเพื่อที่จะเอาไว้ลุ้นเนาะสำหรับวันนี้ผม แอดเปิ้ลต้องลาไปแล้วนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนนะครับร่ำรวยที่หวังที่ไหนขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับสิ่งที่ผมนำมาให้เป็นเพียงทางการคำนวณเนาะก็เล่นกันอย่างมีความสุขนะครับทุกอย่างเนี่ยไม่มีใครรู้อยู่ที่ดวงเราด้วยเนาะสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ